สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็ได้เวลากอกถุงแล้วค่ะพี่น้องหลังจากตากมาแล้ว สองแดดเคิง มื้อนี้ก็อ่านกสิกอกให้ถุงดอกค่ะพี่น้องเพราะว่ามันแห้งแล้วนะแห้งแห้งดีแล้วค่ะมื้อนี้เพราะว่ามันลมทั้งลมทั้งแดดดีนะนะลมลง ก็แห้งแล้วล่ะพี่น้องจังมื้อวานนี้ว่าสิ กอกกอกได้หกถุงมันบ่เป็นตาเอาก็เลยเทมาตากใหม่ซะเด้บัดนี้แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะทุกคนได้เวลากอกถุง ได้เวลากอกถุงเอาขึ้นเล้าแล้วค่ะ มื้อนี้ก็เป็นของยายติ๊กโดยเฉพาะเลยพี่น้องมื้อวานนี้อันที่เห็นกอกกอกถุงอยู่นั่นก็คือกอกอันเฮ็ดซอยพี่สาวนะคะพี่น้องอันนั้นเป็นของพี่สาวมื้อวานนี้มื้อวานตอนแลงๆนะคะที่ที่ผู้ยายติ๊กกอกกันนะซอยกันนะคะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้เวลากอกข้าวของยายติ๊กแล้วบัดนี้อันนี้เป็นของยายติ๊กอีหลีบัดนี้พี่น้อง แห้งบ่แห้งก็สิกันก็สิกอกแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่ากันสองแดดกว่าสิสามแดดละไป แห้งแล้วค่ะพี่น้องไงทวนๆแล้วกรอบดังซ่วงซ่างซ่วงซ่างแล้วเนาะถ้ามันดังซ่วงซ่างซ่วงซ่างนี่ก็คือว่า ได้แล้วนะคะพี่น้อง สิได้จักถุงพี่น้องมาลุ้นซอยยายติ๊กแหน่เด้อค่ะ <laughs> สิได้จักถุงเนาะเนาะ ได้ได้หลายเนาะให้ได้กินได้ทานเนาะค่ะพี่น้อง นี่ หมู่นี่ก็แม่นเด้อพี่น้อง กองอยู่นี่ แล้วก็ นี่แหละจ้ะ ได้สองร้อย สองร้อย เท่าไหร่วะ สองร้อยห้าสิบสามถุงพี่น้อง ก็สิเอาใส่รถหกล้อยายติ๊กนี่แหละพี่น้อง ยายอยู่ทั่วทีบ <laughs> มันนั่นจังสิขยับรถมาใส่เอาดอก แบกข้าวขึ้นเล้าแล้วแล้วก็พากันคิดหาหยังกินพี่น้องคะ <laughs> พากันออกมาทุ่งนามาไล่เอาไก่ค่ะพี่น้องไก่หลายหลายแพคักแพแน่ถ้าแม่นอีกาบ่กินแฮ่งสิแพคักกว่านี้พี่น้อง อันนี้อีกามันมาหาจกกินไข่ โอ้ยลูกกระทุนยังบ่ทันได้อยู่ตัวใดล่ะบัดนี้ใส่บักมนไปถึงยิงถึงว่าบัดนี้ <laughs> พากันสิเอาไก่พี่น้องไก่หลายหลายยังกินยากมันไปหานอนอยู่เฮียน
เอาบักต้นน้อยๆตัวนี้ก้อนเนี่ยก็แซ่บๆเนี่ย
จักแล้วถือตางัวเด้อเอาเอ้ยนี่นะเอ็มหันหลังมานี่นะ
เอาบักม่อนน้อยๆตัวนี้ก้อนเนี่ยบักม่อนน้อยๆ
ยิงนะ นี่มันยืนให้ทาแล้วนี่ <laughs> คุบคุบเอากูว่าคุบเอา
เอาแม่
ไปบิ๊กบิ๊กบิ๊ก
ตัวนึงอ่ะไอ้น่ะบักม่อนตัวนั้น
บักมุนเด้ว่ามึงยืนมึงเฮ็ดหยังมึงมึงตัวแม่นะมันแล่นมาล่ะ <laughs> โอ้ยเนาะมันละยืนท่าเหรอ
ตบมันไปเลยยัง
เขาหน้าปลาแล้วก็สิได้ม่วนกันกับพี่น้องบ้านน้องค่อยก็สิเอาไก่อืมว่าก็ตื่นป้ามันยืนให้ท่าข้างเนี้ยแถว <laughs> เอาแม่บิ๊กมาเอาแม่งัวเด้อบักบิ๊กบิ๊กบิ๊กงัวลูก <laughs> งัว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 ขาดแล้วขาดแล้วงัว มีมีมีเพิ่นแล่นมาแล้วไปไปลูกไปไปแล่นแล่นไปแม่ว่าลงน้ำแล้วว่าว่าเป็ดกูเด้อ ไปหานอนของอื่นบัดนี้ ใช่ปะ ไปเอาเบิ่งนะ ใช่แบบบิ๊กเออบิ๊กบิ๊กยืนคู่กันด้วยลูก
นี่คือข้อมันอยู่ มันหลอดเปล่าไหม ตอนนี้นะนี่คือข้อมันตัว ข้อมันแบบ
ได้แล้วพี่น้องสองตัว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาใส่ถุงปุ๋ยไป
ได้เสือเนาะ
ถุงปุ๋ยอยู่รถลุงรถนี่ป่ะคุณ หลังจากเอาเขาขึ้นเล้าเรียบร้อยแล้ว พากันไปเลยเอาไก่อยู่ทงพี่น้องยายติ๊กบ่ทันได้ ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ อัน เอาไก่มาสองตัว สิเฮ็ดจังไดกินน้อนี่เนาะ เฮาลาบบ่ฮือว่าอีหยังก่อ
ว่าสิลาบเนี่ย
ว่าสิลาบ
หนึ่งตัวหนึ่ง
เออ หนึ่งตัวหนึ่งลาบตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิเอาถ่านใส่ไปทา บ่อยากไปไกลบ่อยากให้เห็นเลียดปานใด ย่านติดย่านติดพี่น้อง หลาน หลานชายสองสหายพี่น้องว่าสิเปิดช่องให้อยู่ เป็นยังไงวุสิคือวุเขินเขินมีแต่ผู้อาย <laughs> มีแต่แต่ผู้ขี้อาย <laughs> ตาไว้พาหลานเห็ดพี่น้องเอายึดติดไปอั่น เอาทานใส่ให้เขาก่อน เป็นไรไก่อยู่หน้าพี่น้อง เอามาสองตัว พากันเอาเขาขึ้นเล้า เขาขึ้นเล้าเรียบร้อย ก็เลยไปไล่เอาไก่สองตัวสิมาเฮ็ดสู่กันกิน พญอ้อยว่าสิหนึ่งกับสีลาบพะนะพี่น้อง พากันมีแนวแก่แล้วแต่ว่ามือบ่ว่าง <laughs> มีดเขาบ่ลูก ว่า มันหยาบ ไก่เฒ่าติ <laughs> ลุงโหลดเอาไก่เฒ่าให้บ่
เจ้าภาพใกล้เขา
เจ้าภาพเอาไก่เฒ่าให้ติ
เรื่อยๆเลยแหละ
<laughs> ถึงขั้นฝักแล้วพี่น้องสรุปได้แล้วคือ ลาบกับต้มติบิก <laughs> ลาบกับต้มเนาะ
ลาบกับต้ม มันยังจะเป็นหนึ่ง
ตอนนั้นนั่นอาคาดนั้นคืออยู่เด้ป๊าดทั้งสีลาบทั้งสีต้มทั้งสีหนึ่งป๊าดสามเมนูเลยติอาอาว่า
ไปได้กินหมดแล้วเลย
อืม
ที่เราว่าสิดึงนะ
อีพอน่ะอยากนึง
อืม
อีพอ
มัน
มันน่า
พาปู
เห็ดยาก
ลองเนาะ
เออ
อะไรยัง
แล้วหนึ่งถ่ายนี่ตั้งแต่เสาหอดคำเปื่อยดีดีเลย
ปูเลย อืมปูนปูอยากกินหนึ่งแล้วว่า
ไปหมอนะพี่
หนึ่งกินกับเขาวคือสีแซ่บนะก็มา
คือมากง่ายไม่เข้าดิ
อีหยังก่อ เอาใส่ลูก มึงใส่ไป
ใส่ให้หมอ
ก็เลยสิลาบกับต้มพี่น้องต้มเปื่อยๆว่าซั่น
เอาน้ำมาให้น้ำเนี่ย
เอาหยัง นี่แก่ข้าว
โคก เหี้ยนั้นนะ
อีหยังเด้อนี่
เอามา
แนวหมาดโคก
เอาโคกมาเอาโคกมา
อ่ะพี่น้อง บูเอวีอาร์ไว้ เอาเยอะเปิดฟ้าให้ค่อยนะ หลังจากฟักเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มาดูหม้อเราอุ้ย ฝดรัวๆพี่น้องสิต้มให้เปื่อยๆ
กินได้เมื่อบ้าน ไก่สองตัวเนาะ
แล้วก็สิลาบพี่น้องไก่โจรสองโตบักใหญ่เลย เต็มหม้อซึ่งกว่านี้นี่หม้อซึ่งใหญ่เลยนี่พี่น้องว่าแม่นหม้อซึ่งหน่อย
ทุกเราให้ ตักใส่หันเลยทุกเรา
ฮะ ตักใส่เล่นปะ
เนี่ยทุกเราตักใส่
เครื่องในเป็นตะสุกไป
ทุกมาแล้วล่ะ
เด้ก็เศร้าแล้วมานี่เศร้ามาหั่นให้มันเย็นก่อนเนาะ
อืม
เศร้าให้เย็น ต้มมันไปเปื่อยๆก่อนเขาข่อยห้องก็มา
เพราะว่าเพื่ออยู่แต่ว่ามันนี่มันตกแล้วนะ ตำขาย
เออ เบิ่ง คักแต่เด้ซุ่มนี่ไหม อ่ะบาดนี้เป็นขั้นตอนหั่นติหั่นลาบ
สวัสดีครับ
<laughs>
มามามากินหลับไป
อันนี้ตำติลุงสัน
อืมเอาสวัสดีครับ
โอ้
อันนี้กำลัง
โอ้
เด้อ
ติดตามครับ
ตำทางนั้นเป็นลิ้น
อืม
เอาเป็นเหล้า
<laughs> เอาเขาขึ้นเล่าแล้วก็พากันม่าน สิลาบไก่ต้มไก่สู้กันกินพี่น้อง
มามามา
ซุ่มพี่ซุ่มน้อง
ไปห่อสมุนไพร
<laughs> พอแสบให้มันหูไปจิ <laughs> นั่นเตลุงสันสี่ก่อนหาก่อน
เนี่ย
เอามันคือเหรียญมันคือได้หน่อยเด้
มันตำเปลี่ยนผงแล้วเนาะ
เตี๋ย มันบ่หน่อยตินั่น
ว่าหน่อยเด้อครับ
อืม โอ้
อืม
เท่บึม ไผว่ามันหน่อย
อืม
<laughs> แต่สิเครื่องในอีกติ
ใส่ดีเกียงไหนอีกพี่
โอ้ติ พี่อันนี้ก็หั่นตับหั่นไต อืม หั่นไว้ อืมทางนี้เจียงจางปางเลย โอ้อันอันนี้ใส่
ใส่ครับ
หั่นใส่มันยังแซ่บ
อืม ลาบ
ทั้งต้มทั้งลาบ
ลาบไก่มหาสารคาม
<laughs> ลาบไก่ไทยสารคามต้มไก่ไทยสารคาม พี่น้องใส่สมุนไพรเต็มหม้ออาญะ กินแล้วหัว
อารมณ์ดี
อ่า กินแล้ว
โอ้ครับครับ
คักเตี๋ย
อืม
<laughs> เอาลุงสันยกมือไหมด้วย
เยี่ยม
โอเค <laughs> เยี่ยม เอาค่อยเป็นหนึ่งเขาก้อนบาท เป็นไดคักบ่ เต็มหม้อเลยติลุงสัน โอ้แต่แซ่บ
คือซิมหลายสอนแท้
เฟ้อแซ่บขนาดเด่น
เป็นไงครับ
คือซิมหอดสองซ้อนจุบจุบ
มาพี่น้อง
เดี๋ยวยันสอด
ลุงสันปรุงเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวยันสอดมาครับ
ตกใจไป
กินข้าวด้วยกันครับ
พี่ไส้ยายติ๊กปรุงแล้วพี่น้องลาบไก่ต้มไก่ป้าโถ
โอ้ตอนนี้เป็นตะตกใจเว้ย
ช้อนนั้นได้มาจากไหนอะช้อนอะ
<laughs> ว้ายซื้อมาแต่รถตัดไปเด้อ
เออเป็นตะ
พี่สมคิดสวัสดีครับ
เป็นตะตกใจแต่กัน
สวัสดีจ้า
<laughs>
ครับเอาหน่อยๆว่าหัวใจหักปั๊บเนี่ย
ขอบคุณนะพี่สมคิดแก้วเชียงรายเป็นยังไงบ้างทาน
เต่า พอกับ
ทานข้าวด้วยกันกับวันนี้ครับ
เต่าฮะ เอาเต่าพอกับเต่าแม่กินทางนี้
โอเคครับ อ่ะ
กินเลยลูกกินเลย น้ำในหม้อสดเอา
คือบ่ไปกินน้ำหมูลูกหลาน
แต่แซ่บบ่พี่น้องหลังจากเอาเขาขึ้นเราเนาะค่ะเนาะ
สุดยอดครับสุดยอด
มื้อคืนนี้เอาเขาขึ้นเราแล้วเด้อพี่น้อง ว่าสิไปกินหมูกระทะก็เลยพากันเมื่อยก็เลยซื้อต้มปลานิลเออซื้อปลานิลมาต้มแซ่บแซ่บ มื้อนี้ก็เลยพากัน บอกกันไปเอาไก่อยู่นา มาลาบมาต้มกินแซ่บๆใจเย็นๆ เขา เรียบร้อยหมดสู่คนแล้ว กินใจเย็นๆได้แม่เนาะฟ้าวไหม แซ่บบ่พอ มันมันบ่เผ็ดแม่นบ่ลาบ
ผมไปเหยียดเสียเนี่ยครับจานน่ะ
แซ่บอยู่ ไปกินคำผู้เฒ่าละเขาขึ้นเราแล้ว กินหยังก็แซ่บดอก
<laughs> เขากินแล้วกินหยังก็แซ่บ
เมื่อเดาลูก
เอาบ่สอนเอาบ่สอนไง
อืมคุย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 
มามาพี่น้องมากินนำกัน
แล้วยังสอนนี่ก็ตกใจเลย
เดี๋ยวแอดขออนุญาต
ซุ่มแซวแมวโพง
หันหน้ากล้อง
นี่แหละซุ่มพี่ซุ่มน้อง
หันหน้ากล้องนะ
ลูกอ่ะบู๊ยแต่แซ่บแล้ว
อะไร
ต้มลงสัน
หาทุกคน
แม่มแซ่บแซ่บ มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อบาดนี้เด้อ
นั่งเลย
ยายติ๊กสิขอไปกินก่อนเด้อมันสิบ่ทันหมู่ว่ะ <laughs> อืม